สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆมาทำกล้วยบวชชีในต่างแดนนะจ๊ะ ส้มก็ได้กล้วยมาแล้วจ้าที่ร้านแขก เขาขายแบบนี้จ้ะ อันนี้ก็สีเขียวส้มก็เอามาบ่มเอาจ้า เป็นคล้ายๆกล้วยหอมนะจ๊ะ แต่พอชิมดูแล้ว คล้ายๆกล้วยน้ำว้าจ้ะ แต่จะมีรสเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมากๆเลยจ้ะภาษาอังกฤษเขาเขียนไว้ว่า กล้วยแอปเปิลนะจ๊ะเพื่อนๆ กล้วยแอปเปิลเขาขายที่ร้านแขกนะจ๊ะ ที่ร้านของคนอังกฤษไม่เห็นนะจ๊ะ ส้มก็จะทำอยู่ที่อะไรนะจ๊ะ น้ำกะทินะจ๊ะทำน้ำกะทิอยู่ที่1ถ้วยตวงจ้ะ ส้มก็ใช้กะทิแบบนี้ นี่แหละจ้ะเป็นกระป๋องร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่เขาขายเป็นกะทิไทยนะจ๊ะเขาบอกว่าไทยนี่จ้ะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เป็นร้าน Co-op นะจ๊ะ Co-op ที่อังกฤษนะจ๊ะก็ไม่ได้โฆษณาให้เขานะจ๊ะก็บอกเพื่อนๆว่ามีขายที่นี่จ้ะเนี่ยแบบนี้จ้ะคล้ายๆกะทิไทยเลยจ้ะเพื่อนๆก็บอกอยู่ว่าเป็นไทยเนาะส้มก็พูดไปได้แล้วนี่ก็มีน้ำจะใส่น้ำน้ำจะเอากล้วยปอกแล้วก็เอาแช่ไว้ในนี้เลยจ้ะก็จะบีบมะนาวใส่ แล้วก็ส้มก็มีเกลือครึ่งช้อนชาจ้ะแล้วก็มีน้ำตาลครึ่งช้อนเอ้ยไม่ใช่จ้ะครึ่งถ้วยตวงจ้ะพูดผิดขอโทษจ้ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยจ้ะเพื่อนๆที่จะได้ทำแล้วนี่ก็เป็นน้ำมะพร้าวนะจ๊ะเป็นน้ำมะพร้าวสดนะจ๊ะซื้อมาจากร้านแขกเหมือนกัน200 ml จ้ะแล้วก็นี้เป็นน้ำมะพร้าวในขวดที่เขาทำสำเร็จแล้วนะจ๊ะก็อยู่ที่320 ml จ้ะก็น้ำมะพร้าวสดก็ได้มาจากนี่จ้ะร้านแขกเขาขายลูกละ3ปอนด์จ้ะส้มซื้อมาอร่อยมากเลยจ้ะก็ดีดีที่ได้มาทำแล้วนี่ก็เป็นมะนาวนะจ๊ะมะนาวส้มก็เอาซีกครึ่งจ้ะเพราะว่าลูกเล็กจ้ะเพื่อนๆลูกเขาเล็กถ้าลูกใหญ่ก็ครึ่งครึ่งหนึ่งก็พอแล้วจ้ะอันนี้มันลูกเล็กจ้ะก็เลยเอาเพิ่มก็จะบีบใส่น้ำก่อนที่จะปอกกล้วยนะจ๊ะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวไปตามพ่อบ้านมาชมปอกตอนปอกกล้วยเลยจ้ะกล้วยส้มก็ซื้อมา2หวีหวีหนึ่งก็สุกแบบนี้จ้ะแล้วอีกหวีหนึ่งก็เอาไว้กินอีก2-3วันจ้ะเดี๋ยวไปตามพ่อบ้านมาก่อนนะจ๊ะแต่ก่อนจะปอกกล้วยส้มก็จะทำน้ำกะทิก่อนนะจ๊ะ ไม่อยากจะแช่กล้วยไว้นานนะจ๊ะ ส้มก็ลืมไปว่าทำน้ำกะทิก่อนแล้วค่อย ตัดกล้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่แช่น้ำนานนะจ๊ะ ส้มก็ใส่ กะทิไปแล้ว แล้วก็จะคน คนพอให้เขาเดือด แล้วก็จะใส่เนี่ยจ้ะ ใส่ น้ำมะพร้าวสด แล้วก็น้ำมะพร้าว ขวดจ้ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแล้วมาชมกันเลยจ้า น้ำกะทิก็เดือดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะใส่น้ำมะพร้าวสดไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ น้ำมะพร้าวขวดใส่ลงไปเลย มันก็แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ ถ้าชอบหวานมาก ก็ใส่หวาน น้ำตาลเพิ่ม ถ้าชอบมันมากก็ไม่ต้องใส่น้ำมะพร้าวจ้ะ ก็แล้วแต่ แต่ส้ม ชอบใส่น้ำมะพร้าวไปด้วยจ้ะ แล้วก็เกลือใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็จะ ชิมดูนะจ๊ะ ให้เขาเดือดแล้วก็ชิมดูว่าโอเคไหม ถ้าโอเคก็ ปิดไฟก่อนแล้วก็ไปปอก กล้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะก็คนให้น้ำตาลละลาย ละลายแล้วก็ ให้เขาเดือด กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ ไม่มีใบเตยจ้ะ ไม่มีใบเตยใส่ เห็นเพื่อนๆคลิปเพื่อนๆที่เมืองไทยเห็นใบเตยแล้ว ใบเตยสดๆนะจ๊ะ มาอยู่เมืองนอกไม่มีนะจ๊ะ หายากจ้ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแล้วมาชมกันอีกทีหนึ่งจ้า น้ำกะทิก็เดือดแล้วนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากๆเลยจ้า แล้วก็ชิมดูแล้ว อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ แทบจะรอไม่ไหวแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปปอกกล้วยเลยจ้า เดี๋ยวไปตามพ่อบ้านมา แต่ก่อนจะไปตามพ่อบ้านส้มก็จะปิด ไฟก่อนจ้ะ แล้วค่อย เปิดใหม่ตอนที่ปอกกล้วยเสร็จจ้า เดี๋ยวจะ ปอกให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้ะ เนี่ยจ้ะ เป็นแบบนี้ นี่จ้ะ ก็เอาเส้นออก ตัดหัวตัดท้าย นี่จ้ะ ก็ผ่าเลยจ้ะ นี่จ้ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ก็ครึ่งเลยจ้ะ ผ่าครึ่งเลย จะได้กินง่ายๆนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ก็เอาเส้นออก ก็ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวทำให้เสร็จแล้วมาชมกันนะจ๊ะ กล้วยของเราก็ปอกเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ส้มก็จะตักขึ้นเลยจ้ะ ตักขึ้นให้ ใส่จานเอาไว้จ้ะ ใส่จานแล้วก็จะยกกล้วยไอ้ไม่ใช่จ้ะ ยกกะทิตั้งน้ำเลยจ้ะ ก็เอาขึ้นแบบนี้ก็จะได้แบบนี้จ้ะ ก็มีแต่ น้ำมะนาวแค่นั้นนะจ๊ะเพื่อนๆไม่มีอะไรแอบแฝงจ้ะ ตักขึ้น เดี๋ยวนำกระทะไปตั้งเลยจ้ะ กะทิก็ตั้งแล้วนะจ๊ะ ตั้งแล้วก็ ใส่ กล้วยไปเลยจ้า กล้วยอยู่ในนี้จ้ะ ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวส้มน้ำยังออกไม่หมดเลยจ้ะ เดี๋ยวน้ำออกอีก เดี๋ยว จะทำให้เสียรสชาติจ้ะ โอ้ยผ่อนไฟลงอีกก่อน ปิดไฟก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำ <laughs> ออกอีกก่อน งวดนี้ออกแน่นอนจ้ะเพื่อนๆส้มเอาใส่ กระชอนกรองออกจ้ะ ก็เทไปเลยจ้ะ นี่นะจ๊ะ ก็เทไปให้เดือด สัก5 นาทีก็ใช้ได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ก็ จัดการกินเลย แทบจะรอไม่ไหวแล้วจ้ะ ก็คนๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวมาชมตอนที่เขาเดือดแล้วก็ตักใส่ชาม เสิร์ฟเลยจ้า กล้วยบวชชีของส้มก็เดือดมาได้5 นาทีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวส้มจะปิดไฟเลยจ้า ปิดไฟแล้วก็จะ ตักเสิร์ฟเลยจ้าเพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ ไม่เละไม่ดำจ้ะ เดี๋ยวจะชิมให้เพื่อนๆได้ชมกันจ้า ตักใส่ถ้วยไปเลย หอมมากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวจะให้พ่อบ้านชิมด้วยจ้ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆไปชิมกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ มาจะมาทานกล้วยบวชชีด้วยกัน เดี๋ยวจะชิมให้ชมนะจ๊ะ หอมมากๆเลยจ้ะ อร่อยมากจ้ะ ออกรสเปรี้ยวๆนิดนึงจ้ะ อย่าลืมทำนะจ๊ะเพื่อนๆ เขาเรียกแอปเปิลกล้วยจ้ะ มีรสเปรี้ยวนิดนึง อร่อย ไม่แพ้กล้วยน้ำว้าเลยจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย